สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมีนประจำวันที่ 18 ถึง 24 มกราคม 2564 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ภาพรวมของชาวมีนนะคะ ใครที่กำลังเผชิญกับปัญหาอุปสรรคนะคะ อาจจะต้องใช้เรื่องของเวลานะคะ ในการคลี่คลายปัญหา สถานการณ์ช่วงนี้เหมือนกับต้องเดินทางสายกลางนะคะ ยังไม่พร้อมที่จะ เลือกซ้ายหรือเลือกขวานะคะ อาจจะต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรที่สำคัญสำคัญนะคะ เรื่องของการงานก็ถือว่าจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานนะคะ มีความแฮปปี้สามัคคีกันดีนะคะ ใครที่ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมอาจจะต้องมีงานที่ต้องทำร่วมกันเยอะนะคะ ได้สะสางงานร่วมกัน สัปดาห์นี้ชาวมีนจะมีน้ำจิตน้ำใจที่ดีนะคะ พร้อมช่วยเหลือแบ่งปันคนรอบข้างบริวารลูกน้องต่างๆนะคะ ทำให้ มีโอกาสที่จะได้รับการอุปการะคุณนะคะ หรือว่าการตอบแทนนะคะ ความกตัญญูต่างๆมาสู่ชาวมีนได้นะคะ คุณอาจจะมีเรื่องของการทำบุญทำทานเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หรือว่าการลดแลกแจกแถมสินค้านะคะ ก็จะถูกโฉลกมากที่จะทำให้ชาวมีนได้เสริมในเรื่องของความโชคดีในเรื่องของทรัพย์แล้วก็การงานนะคะ เรื่องของเงินนะคะ มีโอกาสได้รายรับที่พอเหมาะพอดีนะคะ ใครที่มีปัญหาก่อนหน้านี้ก็จะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ สัปดาห์นี้บางคนก็จะมีเรื่องของการลงทุนลงแรงนะคะ ใครที่มีอาชีพค้าขายอาจจะต้องลงทุนเอาของ มาลงมาเติมเพิ่มนะคะ แล้วก็อาจจะต้องรอเวลานิดนึงเพื่อจะได้ผลกำไรกลับมานะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าชาวมีนจะลงทุนอะไร ก็ขอให้ใช้สติในการไต่ตรองดูให้ดีเลือกดูให้ดีนะคะ เผื่อ ฟุกก็อาจจะรวยได้เลยนะคะ เรื่องของสุขภาพนะคะ บางรายต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของโรคภูมิแพ้ปอดหลอดลมนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สูบบุหรี่ก็ควรจะลดละเลิกนะคะ หรือการแพ้ฝุ่นควัน แพ้เกสรดอกไม้ แพ้อากาศต่างๆนะคะ หรือบางคนอาจจะป่วยเพราะเรื่องของการทำงานการเดินทางทางน้ำต้องระวังนะคะคนโสดนะคะ สัปดาห์นี้อาจจะไม่มีอะไรหวือหวามากนักนะคะ ถ้าพบรักอยู่ก็เป็นช่วงที่ต้องใช้เวลาในการศึกษาดูใจกันก่อนนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้ห่างกัน หรือบางคู่จะได้เดินทางไกลร่วมกันได้เที่ยวธรรมชาติ หรือได้เดินทางทางน้ำร่วมกันนะคะ หรือบางคนอาจจะได้มีการ วางแผนชีวิต หรือการสร้างเรือนหอในสัปดาห์นี้ด้วยค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ